สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ นี่คือคลิปที่เราไปเที่ยวทะเลที่แหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราก็ได้พูดคุยกับคุณป้านี่ค่ะ ที่ป้าแกมาขายมะพร้าวเผานะคะ ก็ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็เศรษฐกิจของไทยเริ่มจะฟื้นตัวนะคะ ทำมาหากินค้าขายก็เริ่มได้นะคะ แต่ณตอนนี้วันนี้วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โควิดมันกลับมาอีกรอบนะคะ ยิ่งระยองด้วยมีผู้ติดเชื้อเยอะด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คงต้องเก็บตัวนะคะ อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านช่วยชาติ อยู่บ้านปลอดเชื้อไปก่อนนะคะ ถึงยังไงก็แล้วแต่ขอเป็นกำลังใจให้คุณป้านะคะ ให้คุณป้าสู้ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาความน่ารักของคุณป้านะคะ จากการพูดคุยมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ มะพร้าวเผาขายยังไงคะคุณป้าจ๋า
ละสามสิบจ้ะ
ลูกละสามสิบ อันนี้ทำเองหรือรับเข้ามาคะเนี่ย
ทำเองจ้ะ
ทำเองเนาะ เป็นสวนของป้าเอง
ซื้อเขาค่ะ
อ๋อ ซื้อเขาแล้วก็เอามาทำเป็นเนาะ
ค่ะเผาเอาไปเผา
เอาไปเผาเนาะ ขอบคุณค่ะ เจ้ามือเลี้ยงมะพร้าวเผา ช่วยอุดหนุนคนไทย เพิ่มเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนไทย
เผาแทบทุกวันเลยค่ะ
วันนี้คนเยอะไหม
ก็เนี่ยเพิ่งออกมาเนี่ย
มันไม่ออกเนาะ โควิดเนาะป้าเนาะ หยุดไปนานเนาะ นักท่องเที่ยวก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่นะ ตอนนี้เนาะ
ยังน้อยค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ามากกันแล้วตอนนี้
อืม
ช่วงโควิดทำอะไรอยู่บ้านวะ
ก็หาปลาหากุ้งในทะเลเนี่ยอยู่บ้านสามสิบจ้ะไม่ค่ะ
หากโควิดสงบนะคะ ท่านใดที่ได้ไปเที่ยวทะเลแถวแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองนะคะ ถ้าเห็นคุณป้าขายมะพร้าวเผาก็ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ